สวัสดีค่ะ มิ้นจาก MiniMint House นะคะ บ้านหลังเล็กๆที่จะมามอบความรู้และสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมเยียนบ้านหลังนี้กันค่ะ หลายๆครั้งนะคะ เราได้พูดถึงเกี่ยวกับประโยชน์ของผลไม้ไปอย่างมากมายเลยนะคะ ผลไม้มีประโยชน์มหาศาลเลยค่ะ แต่ว่า วันนี้เรามาดู ข้อเสียกันดีกว่าค่ะ ข้อเสียนี้ไม่ใช่ข้อเสียในตัวผลไม้โดยตรงเนาะ แต่จะเป็นถ้าช่วงที่ใครที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ จะมี 5 ผลไม้นะคะที่ไม่แนะนำให้ทานช่วงนี้ค่ะ ผลไม้นะคะเป็น สิ่งที่คนลดน้ำหนักจำเป็นจะต้องทานจริงๆนะคะ เพราะว่ามีกากใยมีไฟเบอร์ต่างๆ ช่วยดูแลในการขับถ่าย แล้วก็ให้พลังงานว่า ก็มีผลไม้ในบางชนิดนะคะที่ไม่แนะนำให้ทานในช่วงนี้ตัวแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือผลไม้เขตร้อนค่ะ ผลไม้เขตร้อนนะคะ เช่นมะม่วง สับปะรด ผลไม้จำพวกนี้นะคะ จะมีน้ำตาลแล้วก็มีแคลอรี่สูงกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆ แต่ว่ารสชาติที่มีนะคะ หวานฉ่ำมาก ถ้าหากอยากทานผลไม้ที่มีความหวานจริงๆนะคะ เราก็จะแนะนำให้ทานเป็นแอปเปิลจะดีกว่าค่ะ เพราะว่านอกจากจะหวานสดชื่นแล้วนะคะ ก็ยังแคลอรี่ต่ำแล้วก็มีไฟเบอร์ที่ดีอีกด้วยข้อ2นะคะ กล้วยค่ะแม้ว่ากล้วยนะคะ จะเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหาร แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายอย่างมาก มีกากใยสูง ช่วยระบบการขับถ่าย มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยชะลอความแก่นะคะ แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง กล้วย1ลูกนะคะ ให้ แคลอรี่ถึง 150 แคลอรี่เลยทีเดียว ข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือองุ่นค่ะ โดยรวมแล้วนะคะองุ่นนะคะ เป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพ แถมยังรสชาติดี แต่ว่าผลไม้ชนิดนี้นะคะ ก็ยังอุดมไปด้วยน้ำตาล แล้วก็ไขมัน องุ่นเพียง 100 กรัมนะคะ ก็ให้แคลอรี่ถึง 67 แคลอรี่ แล้วไหนจะน้ำตาลอีก 16 กรัม คนที่ลดน้ำหนักนะคะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงองุ่นจริงๆค่ะ ข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือผลไม้อบแห้งค่ะผลไม้สดๆหากทานแล้ว ก็ยังดีต่อสุขภาพร่างกายกว่าผลไม้อบแห้งนะคะ หลายๆคนก็คงจะรู้เนาะว่าผลไม้อบแห้งมีแคลอรี่สูง อาทิเช่นลูกเกดหรือว่าลูกพรุน หากใครที่กำลังจะลดน้ำหนักนะคะ ก็ระวังด้วยนะคะ อย่าได้เผลอทานเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความหวานหรือว่าความอร่อยเฉพาะนะคะ แต่ว่าก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ข้อที่5นะคะ นั่นก็คืออะโวคาโดค่ะ อ้าว อะโวคาโดดีต่อสุขภาพไม่ใช่เหรอ มีไขมันที่ดีไม่ใช่เหรอ แต่ว่านะคะ อะโวคาโดนะคะ ก็มีแคลอรี่ถึง 384 แคลอรี่ต่อ1ถ้วยเนาะ แม้รสชาติดีเพียงใดนะคะ แต่ก็ต้องทานในปริมาณที่จำกัดด้วยค่ะ หากเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วนะคะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การเลือกทานผลไม้ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ การควบคุมปริมาณอาหารที่ทานในแต่ละวันนะคะ ก็มีผลต่อการลดน้ำหนักได้ด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมข้อมูลในวันนี้นะคะ หากใครคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ
Ring, ring, ring.
เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ ในครั้งถัดๆไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ